ครับสวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับแหมเมื่อสักครู่ผมก็ไป ได้ปูมานะครับที่ อะไรนะ ปูชักสะพานยกนะฮะ <laughs> ก็ พอดีมานั่งรอคนเล็กเขาด้วยนะครับก็เลย ฆ่าเวลาครับเอาปูมานั่งแทะกินดีกว่านะครับ คือการกินปูเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันจะยุ่งยากนิดนึงนะฮะ ในเรื่องของการเราต้องมานั่งแทะมันนะครับนี่ครับ เยอะมากนะครับที่ ปูชักสะพานยกนะครับที่ชะอำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หัวหินนะครับ อยู่ใกล้กับโรงแรม อิมพีเรียลแล้วก็ ที่ ตมนะครับตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ ถนนสาย เลียบทะเลตรงนี้ครับ นี่ครับ ชิมดูนะฮะ ได้มาเป็นถุงนะครับถุงเบ้อเร่อครับนี่ครับ สองกิโลกว่านะครับสองร้อยบาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาชิมดูนะครับว่า มันจะสดแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วปูนี่มันเป็นปูที่ว่าเขาน็อกนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ปูที่ว่ามันดิ้นอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ กินโชว์นะฮะกินโชว์เพื่อนๆเลยนะครับ พอดีผมสั่งส้มตำร้าน ร้านริมรั้วนะตรงนี้ นี่ร้านอาหารใหญ่โตครับ พอดีป้าเขามาเปิดร้านขาย ส้มตำ ไก่ย่างนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสออกมานั่งกิน กินปูนี่มันต้องแทะนะ บางทีอาจจะดูซกมกบ้างนะฮะ <laughs> เขาบอกคนหนุ่มสาวนี่เวลาจีบกันเขาไม่กินนะครับปูนะเพราะมันไม่กล้าแทะกันนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม ผมไม่ถือกินได้ครับ ผู้ที่ว่าเขาแกะปูขายนี่ผมยอมรับนะฮะ เก่งมากนะครับ โอเคนะ ก็สดดีอยู่ ป้ากี่ตัว
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะเอาไปกินเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาไปกิน <laughs> นั่งแท้เล่นๆ โอ้ผมสั่งตำถั่วมานะ ตอนนั่งร้านเขาก็ต้องอุดหนุนเขาหน่อยครับ จริงๆมันจะมีที่หนีบนะไม่ต้องเอาปากกัดอยู่นะ ที่ไหนจะอุดมสมบูรณ์เท่าประเทศไทยผมว่าหายากนะครับ อุดมสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะอาหารทะเลครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันติดฝั่งทะเลทั้งสองด้านนะครับทั้งอันดามันแล้วก็ อ่าวไทยครับ ตำถั่วครับ ต้องกินไปเรื่อยๆนะครับ รีบไม่ได้กินปูนี่ ถ้าเกิดจะกินเฉพาะเนื้อมันให้แกะกินแต่เนื้อมันก็ไม่ได้อรรถรสในการกิน ก็ต้องกินแบบนี้ครับ กินไปด้วยแทะไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ที่บางเบิดก็มีนะครับปูแต่ว่าค่อนข้างแพงครับ ขณะผมอยู่บางเบิดเขายังขายให้ผมแพง โลนึงก็ สามร้อย เป็นๆนะฮะสดๆแต่ที่นี่โลละร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ เวลากินเผ็ดๆเนี่ยมันจะเหงื่อออกเยอะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นเหงื่อผมนะฮะ <coughs> เขาเรียกว่ายางตายครับ อืม อืมกินอย่างนี้ อืม เวลากินข้าวผัดปูนะครับมันจะเอาเนื้อจากพวกนี้แหละไปทำ ซึ่งเขาจะแทะ ทุกส่วนของปูเลยนะครับที่มีเนื้อ แม้กระทั่งเล็บของมัน ส่วนนี้นะครับ แทะหมดเลย ชิมครับ อืม กินยากก็กินยากนะแต่คนชอบกินนะครับแต่ปูนี้ แถมแพงต่างหาก แต่ผมโชคดีไปที่แหล่งของมันนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อมาพิสูจน์ได้ครับ ชะอำนะครับ ปูชักสะพานยกไปเลยครับ ได้กินของสดๆแน่นอนครับแล้วติดตามชม ในคลิปของSunitJoนะฮะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับว่างๆก็มาเที่ยว ผมคิดว่าผมจะไม่กินอันนี้มันเพราะว่า น่ากินยาก
อ้าว บอกว่าผัดคะน้าหมูกรอบเหมือนกัน แกงอะไร
อะไรบ้า อะไรเลย อุ่นมาแต่ไกลเลย
เมื่อกี้บอกผัดพริกแกงไหมพอมาบอกจ้าไม่ผัดคะน้าป้าพริกแกงใส่เฉยเลย
ป้าผมเอาข้าวไข่เจียวหมูสับนะครับ
ค่ะ
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
จ้า
กินข้าวหน่อย มันก็เป็นปูที่ ที่สดนั่นแหละแต่ว่ามันตายแล้วนะเขาก็เลย ขาย อีกราคาหนึ่ง กินปูโลนึงแต่เปลือกนี้เพียบ จริงๆแล้วมันน่าจะกินได้ทุกส่วนนะครับแม้กระทั่งเปลือกมันนะ แต่มันกินไม่ได้ครับมันแข็ง หรือผมเคยคิดนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาปูมา มาปั่นทั้งตัวเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็กินเลย เพราะว่าน่าจะแปลกดีนะครับ ได้กินทุกส่วนเสียดายมันแพง ปูปั่น นี่กระดองกัน มีน้ำจิ้มด้วยฮะ เขาจะเอายางมัดไว้นะครับ พี่ตำรวจเอาปูไปกินบ้างไหม พี่ น้อง น้องตำรวจ
ครับผม
เอาปูไปกินบ้างเปล่า
ผมแพ้ปู
แพ้เหรอเออ
กินแล้วปากบวมเลย
<laughs>
แพ้อาหารทะเลเหรอ
ครับผม แต่ปลาหมึกกินได้นะไม่รู้เป็นไร
อ้าวแล้วทำไมมันกินได้อะ
ไม่รู้
อ๋อไปกินแต่บางคนนะแพ้ปูแพ้กุ้งนะแต่ว่าหมึกกินได้
อืมบางคนแพ้ปูนะครับ
ลูกชายลูกชายแพ้ พูดเลยนะ
กินไม่หมดก็แจกเข้าไปทั่วครับ
พวกอะไรกินได้แต่แพ้กุ้งกินไม่ได้
ที่นี่หัวหินนะครับ ไม่ใช่ร้านอาหารนะครับเป็น ร้าน ริมฟุตบาทโอ้โหดูเหงื่อผมครับ ยอดเลย ขออนุญาตไม่ตัดต่อนะครับเพราะว่านี่คือคลิปสดของผมนะครับ ถ้าเพื่อนที่ดูคลิปอยู่ก็ อยากกินปูนะครับก็ไปหาซื้อได้นะครับแถวบ้านท่านนะครับ หรือไม่ก็เข้าตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ มีแน่นอนครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่แน่ใจว่า ซื้อที่ไหนกันนะ อยู่อเมริกาอยู่ ยุโรปนะฮะ หรือว่ามีขายทั่วไปนะครับ นี่มันต้องกินอย่างนี้แหละได้อรรถรสได้รสชาติของชีวิต ไปกินกับข้าวหน่อยเพราะว่าเช้าไม่ได้กินข้าวจริง อืม ผมรู้แล้วว่าทำไมข้าวผัดปูถึงแพงนะครับ เพราะว่า มันคัดออกมาแต่เนื้อ แกะออกมาแต่เนื้อนะครับก็เลยทำให้มันแพง ไม่ใช่แกะง่ายๆนะครับ ต้องขั้นเทพ ดูเปลือกมัน มีสองตัวนะเปลือกเพียบเลย ไม่แน่ใจว่ามันเลี้ยงได้หรือเปล่าไอ้ปูพวกเนี้ย จะเห็น ส่วนใหญ่เขาจับมาจากทะเลนะครับเขาไม่ได้เลี้ยง แต่เขามาพักไว้ในบ่อนะฮะ อืม อร่อย อร่อยด้วยเผ็ดด้วยร้อนด้วย อยู่ทุกตัวแล้วกันครับ คนคนหนึ่งนี่ผมว่ากินได้ไม่เกินสี่ห้าตัวหรอกนะ แล้วมันก็จะเกิดความเอียนความ ความพอนะฮะ ความพอเพียง ผมคิดว่าคงไม่มีใครกินหมดทั้งสองสามโลแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ข้าวไข่เจียวครับ สุดยอดครับ นั่นไม่เอาครับ อืม มันอะไรจะป่านนั้นข้ามมัน เวลาอยู่ในเลนวิ่งเร็วนะปูเนี่ยอย่าคิดว่าจับมันได้ง่ายๆนะ มีอวนวิธีการหาคืออวนอย่างเดียว อวนหรือว่าตะข่าย วางไว้ใต้ทะเล สองวันสามวัน แล้วเดี๋ยวมันก็มาติดทั้งฝูง แล้วก็ไป กู้ขึ้นมา มันก็ติดที่ตะข่ายนั่นแหละครับ แล้วก็ มาแกะกัน ก่อนจะได้กิน คุณเอ้ย ค่อนข้างยากครับ เรามีเงินแล้วก็ซื้อมากินกันครับ ขออนุญาตใส่แว่นนะครับเพราะว่า แดดแรง สู้แสงไม่ได้ครับแดคูล่าครับ อืมโอเค เรียบร้อยครับขออนุญาตกินข้าวนะครับ ไข่เจียวกับตำถั่วไม่รู้เข้ากันป่ะ
เหมาไก่หมดเลยเหลือไม่มีเลยเอ้า
เดี๋ยวไม่มีไม่เอาเลยใช่ไหม
ก็โอเค เดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้กิน ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กับ SunitJo Travel นะครับ ช่วยกด subscriber ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ สุนิจโจครับ สวัสดีครับ